ไปเกาหลีเมื่อไหร่
เกาหลีเมื่อไหร่
คุณจะไปเกาหลีเมื่อไหร่
คนไป
ยังไม่มีเนาะ มีโอกาสเฉยๆนะฮะ
แล้วแล้วไปประเทศไหนอ่ะ
ไปประเทศไหนยังพูดไม่ได้ครับมันเป็นงาน ใช่
ไปไหนก็ได้ที่อยากไป
ผมจะไปที่ไหน ผมก็ยังไม่รู้นี่ ไปประเทศตรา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 นะ
มันต้องมีท่าแล้วสิ
ยังไม่มี ไม่รู้เขาเต้นยังไงอ่ะพี่เชนเต้นแบบตรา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 เออตรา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 ไปเต้น โอเคครับ เดี๋ยวล่ำลากัน เดี๋ยวไปต่อยมวยนะครับเดี๋ยวไปทำนะครับ แล้วก็น่าจะอยู่ฟิตเนสยาวๆ ยันเที่ยงคืนสี่ทุ่มเพราะว่า
หอมแย่
อะไรนะฮะ
ที่เดียวกันเหรอคะ
ไม่ค่อยมีเวลาก็ไม่เล่นนะ
ที่เออที่เดียวกันเหรอคะ
ใช่ครับ อะไรนะ เอาพี่เชนได้เดี๋ยวเอาพี่เชนไปส่งก่อนนะครับ อย่าไป
ไม่ต้องส่งหรอก เชนนี่ไปต่อยมวยด้วยอ่ะ ให้เชนนี่นั่งแท็กซี่กลับ
ผมกลัวแบบปล่อยไม่ออกอะดิพุงติด
เออผอมแล้วเชนนี่ผอมแล้ว
โอเคครับขอบคุณทุกคนมากที่มาวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบายอะไรครับขอบคุณครับได้เลย มีใครจะให้อะไรอีกไหมครับได้.